ถ้าเพื่อนๆอยากสร้างวิดีโอ AI ง่ายๆแบบนี้ หรือแบบนี้ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมพาทำกับ Sora AI แบบง่ายๆเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ กับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการสร้างภาพง่ายๆด้วย AI อีกแล้วครับสำหรับในช่วงนี้แอปพลิเคชันที่มาแรงแซงทางโค้งก็คือ Sora AI นั่นเองครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ตอนนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ครับ เดี๋ยวไปลุยพร้อมกันเลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดที่ Sora by OpenAI ตรงนี้ครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป เพื่อนๆสามารถกดแล้วก็ไปดาวน์โหลดทั้ง iOS แล้วก็ Android ได้เลยครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เปิดเข้าไปนะครับ เขาก็จะบอกว่าให้เพื่อนๆดำเนินการต่อด้วยมีทั้ง อันนี้ในกรณีที่เพื่อนๆล็อกอินผ่านทาง Google เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าจะลงชื่อเข้าสมัคร หรือว่าลงชื่อเข้าใช้งานในกรณีที่เพื่อนๆสมัครไปแล้วเนาะในวันนี้ผมจะใช้เป็นดำเนินการต่อด้วย Google นะครับ แล้วผมก็จะเลือกอีเมลของผมเอง จากนั้นก็ยืนยันสักเล็กน้อยนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆตั้งค่าความปลอดภัยไว้ที่เครื่องของเพื่อนๆนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็มาใส่ชื่อ Account ของเรานะครับ สมมุติผมก็จะเปลี่ยนเป็น ABOUTBOY นะครับ เสร็จแล้วก็กดที่ดำเนินการต่อนะครับ ตรงนี้ชื่อโปรไฟล์ก็แล้วแต่เรานะครับ ผมก็อาจจะ แก้ไขเป็นภาพตัวเองสักเล็กน้อยนะครับ แก้ชื่อหน่อยนะครับ เอาเป็นชื่อที่ที่เราต้องการนะครับ Android แล้วกันเนาะ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นเนาะดำเนินการต่อนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่ได้เราก็สามารถเปลี่ยนไปจนกว่าจะ ใช้งานได้นั่นเองครับ เสร็จแล้วเข้ามาส่วนตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้เราดูนิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็อาจจะดูก่อน หรือว่าเราจะข้ามไปก่อนก็ได้ เพื่อความสะดวกในการใช้งานเราก็เริ่มดำเนินการต่อตรงนี้ได้เลยครับ ก็กดอนุญาตขณะใช้แอปนะครับทั้งหมดเลย เสร็จแล้วเขาก็จะเริ่มบันทึกนะครับ บอกว่าเริ่มบันทึกแล้วอ่านตัวเลขบนหน้าจอแล้วก็กดเริ่มนะครับ ตัวเลขเขาจะขึ้นเราก็อ่านไปเลยนะครับสมมติผมเอาไว้ประมาณนี้นะครับ เอาไว้ประมาณนี้เนาะเสร็จกดดำเนินการต่อเริ่มเลยนะครับ หกสิบแปด เก้าสิบสาม ยี่สิบเก้า หันไปทางขวา ก้มลง เท่านี้ก็เรียบร้อย
หกสิบแปด เก้าสิบสาม ยี่สิบเก้า
อ่าเขาก็จะประมวลผลอยู่นะครับใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ
หันไปทางขวา ก้มลง
อ่าเสร็จแล้วกดที่คำว่าดำเนินการต่อนะครับ
หกสิบแปดเก้าสิบสาม ยี่สิบเก้า
แค่นี้เราก็จะได้เป็นรูปของเราไปแล้วเนาะเขาก็จะโชว์เพื่อนให้เรานะครับ ในส่วนนี้ถ้าเรายังไม่อยากติดตามใครเราก็สามารถกดดำเนินการต่อไปได้นะครับ กดเริ่มดู อันนี้ก็อนุญาตเลยนะครับ อ่ากดไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ตอนนี้นะครับใน Sora ของเราเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสร้างคลิปโดยเอาจากวิดีโอที่เราทำตอนแรกกันนะครับ ก็ให้ไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ ถ้าสมมุติว่ายังไม่ขึ้นรูปภาพของเราตรงนี้นะครับ เราก็กดกลับ อาจจะเหมือนกับกดไปกดมาสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นการ refresh เนาะ เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายบวกนะครับ ตรงนี้ในส่วนของ Cameo หรือว่าลักษณะของเราขึ้นแล้ว เราก็กดเข้าไปนะครับ เขาก็จะเหมือนว่าเป็น add ชื่อของเราเนาะ จากนั้นเราก็ใส่คำสั่งแบบง่ายๆก็ได้นะครับ สมมติผมอยากจะให้เขาไปลอยกระทง อ่ะเพิ่งผ่านมาเนาะ เราก็บอกว่าไปลอยกระทง เอาแบบสั้นๆก็ได้นะครับ โดยที่แบบว่าเรายังไม่ต้องอะไรมาก แล้วมาดูว่าเขาจะสร้างแบบไหนให้เรานั่นเองเนาะ เสร็จแล้วกดชี้ขึ้นไป อ่าเขาก็จะเริ่มทำการประมวลผลนะครับ ก็จะมาอยู่ตรงฉบับร่างตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่เสร็จแล้วเลยแล้วกันครับ โอเคครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสมมุติมันหายไปเราก็กดไปหน้าหลัก แล้วกลับมาที่โปรไฟล์อีกสักครู่หนึ่งนะครับ เขาจะเจอฉบับร่างตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไป ก็จะเจอภาพของเราเมื่อกี้เนาะ กดเข้าไปดูครับ
งานลอยกระทงแล้วครับ วันนี้ผมเตรียมกระทงเล็กๆไว้หนึ่งใบนี่เลยทำจากใบตองกับดอกไม้สดจุดเทียนเรียบร้อย เดี๋ยวจะปล่อยลงน้ำแล้ว ขอพรไปด้วยกันนะ ขอให้ปีหน้าเต็มไปด้วย สิ่งดีๆทุกงานลอยกระทงแล้วครับ วันนี้ผมเตรียมกระทง
ก็ประมาณนี้เนาะ ก็เป็นคลิปที่แบบเอ่อเขาก็ทำให้เราไปลอยกระทงรวมถึงการเปลี่ยนมุมกล้องต่างๆนานา ซึ่งในคำสั่งที่ผมสั่งเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนจนเกินไป ไม่ได้ให้เปลี่ยนเสื้อหรือว่าไม่ได้ให้ปรับเปลี่ยนฉาก ซึ่งเราบอกไปตรงๆเลยว่าไปลอยกระทง เท่านี้ Sora สอง เขาก็ไปทำให้เราเลยนั่นเองครับ วิธีการบันทึกหรือว่าดาวน์โหลดลงเครื่องก็ไปกดที่จุดสามจุดนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Save to Device หรือว่าดาวน์โหลดลงเครื่องนั่นเองเนาะซึ่งการดาวน์โหลดครั้งนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นลักษณะที่มีลายน้ำอยู่นั่นเองครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะโพสต์นะครับ เพื่อเอาไปเก็บไว้ที่โปรไฟล์ของเพื่อนๆแล้วก็ให้คนที่มาติดตามเรากลับมาดูงานของเราได้นี่ครับ ก็จะเจอตรงโพสต์ตรงนี้นั่นเองครับ ครับมาในฝั่งของ iPhone นะครับ ก็ไปที่ Sora นะ อันนี้ของผมก็ทำไว้อีก Account หนึ่งนะครับอ่าก็จะมีที่ผมทำเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งในฝั่งของ iOS เนี่ยสามารถเพิ่มตัวละครที่เป็นสัตว์เลี้ยงต่างๆของเราก็สามารถเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ เพื่อให้เอาสัตว์เลี้ยงของเราเข้าไปอยู่ในคลิปของเรานั่นเองครับในส่วนหนึ่งของ iPhone ที่มันต่างจากของ Android นั่นก็คือสามารถกดที่เครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ภาพของเราเนาะที่เป็น Cameo ของเรานะครับ จากนั้นเราก็อยากจะให้โฆษณา สมมุติผมอยากจะบอกว่าโฆษณา เมาส์ไร้สายอ่าลักษณะนี้แบบเอาแบบง่ายๆเลย จากนั้นเราก็สามารถที่จะไปเพิ่มภาพ นะภาพเป็นภาพเมาส์ที่เราถ่ายเอาไว้นะครับ แบบนี้ ด้านบนของฝั่ง iOS เนี่ยสามารถที่จะปรับนี้ไหมครับ ผมบอกว่ามีเป็นแนวตั้งแนวนอนได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็เอาเป็นแนวตั้งเนาะ ระยะเวลาก็สามารถทำได้ถึง สิบห้า วิด้วยกันเนาะ แต่ในคลิปนี้ผมเอาสัก สิบ วิก็พอนะครับ จากนั้นเราก็กดส่งตรงนี้ไป แล้วก็รอสักครู่หนึ่งเขาก็จะทำการประมวลผลอยู่ตรงนี้นะครับ ในระหว่างที่รอนะครับ เดี๋ยวผมพาทำอีกแบบหนึ่ง ซึ่งผมก็ได้ทำไปแล้วเนาะ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นคลิปที่เราสามารถที่จะไป collab กับคนอื่นที่เป็นเพื่อนกับเราใน Sora ได้เนาะ ก็ไปที่เครื่องหมายบวก จากนั้นก็เพิ่ม Cameo ของเรา แล้วก็แท็กอีกคนหนึ่งไปเนาะ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถที่จะสร้างคลิปวิดีโอของเรากับเพื่อนของเราที่อยู่ใน Sora ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเราก็ใส่ให้เขาทำอะไรก็ได้ สมมุติว่าให้เขาไป วิ่งแข่งกันไปเต้นอะไรงี้นะครับ หรือว่าแสดงความยินดีร่วมกันนะครับ ซึ่งในระหว่างเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเอาชื่อของเราก่อนเนาะ จากนั้นเราก็อาจจะมีข้อความตามมา แข่งวิ่ง แข่งวิ่งกับสมมุติลักษณะแบบนี้นะครับ เขาก็จะรู้ว่า เราแข่งวิ่งกับคนนี้ เสร็จแล้วเราก็สามารถมากำหนดในลักษณะของแนวการวางแนวของคลิปยังไงนะครับ แล้วก็ระยะเวลาเท่าไหร่ตรงนี้นั่นเองเนาะ เสร็จแล้วเราก็กดส่งออกตรงนี้นะครับ แล้วก็รอให้เขาประมวลผลนั่นเองเนาะ เขาก็จะเริ่มสร้างนะครับ ตรงในส่วนของร่างเนี่ย เขาก็จะสร้างพร้อมกันได้เนาะ แต่ว่าอันไหนสั่งก่อนเขาก็จะเริ่มทำอันนั้นก่อนนั่นเองครับ เดี๋ยวรอไปจนเสร็จทีละอันเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวไปดูผลงานอันที่หนึ่งก่อนนะครับ
เมาส์ไร้สายฟีเนาส์รุ่นใส ดีไซน์โปร่งใส เบาเพียง ห้าสิบห้ากรัม มีตัวรับสัญญาณเก็บในตัว เสียบปุ๊บ ใช้ได้ทันที คลิกเงียบ ทำงานได้ทุกที่ ไม่รบกวนคนข้างๆ
ถ้าสมมติเพื่อนๆต้องการบันทึกนะครับ ก็สามารถกดที่จุดสามจุด แล้วเลือกคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราก็กดกากบาทไปเนาะ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะลบคลิปออกเนี่ย เราสามารถกดที่กากบาทตรงนี้ได้เลยนั่นเองครับ เดี๋ยวไปรออีกคลิปหนึ่งแล้วมาดูกันนะครับว่า เวลาเรา Collab กับเพื่อนจะเป็นลักษณะแบบไหนเนาะ ซึ่งคำสั่งผมก็ไม่ได้สั่งอะไรเยอะนะ แค่ให้วิ่งแข่งกันนั่นเองนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วกดเข้าไปดูนะครับ เขาก็จะวิ่งแบบไหนไปดูครับ
วิ่งหรือยัง
พร้อมแล้ว ลองดูว่าใครถึงเส้นก่อน ไปกัน ได้เลยเซต โอ้ เกือบตามทันแล้ว ได้เลยเซต <laughs> วิ่งดีมากเลยนะ คุณเร็วจัง ไปซ่อมอีกทีนะ
โอเคครับ ถ้าสมมติว่าทั้งสองคลิปเนี่ยเราต้องการที่จะโพสต์ลงในส่วนของโปรไฟล์ของเราก็สามารถกดโพสต์วิดีโอตรงนี้นะครับ แล้วกดไปที่แบบร่าง กดที่วิดีโอแล้วก็กดโพสต์ เท่านี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งในส่วนของเวลาเราโพสต์ไปแล้วเนี่ยเราสามารถกดกลับเข้าไปแล้วกดที่จุดสามจุด แล้วเลือกคำว่าดาวน์โหลดก็ได้เช่นเดียวกันครับ หรือถ้าเราไม่ต้องการสามารถกดที่จุดสามจุด แล้วก็ลบวิดีโอทิ้งก็ได้เช่นเดียวกันครับ ง่ายไหมครับเพื่อนๆสำหรับการสร้างวิดีโอที่อยู่ใน Sora สอง ที่มากับมือถือนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการสร้างวิดีโอด้วย Sora ในมือถือทั้งฝั่งของ Android และก็ iOS มันก็มีความแตกต่างกันตามที่ผมนำเสนอในวันนี้ และแต่ว่าเพื่อนๆมีอุปกรณ์ตัวไหนก็ใช้งานตัวนั้นได้นั่นเองครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆ รวมถึงเทคนิคการสร้างภาพง่ายๆด้วย เอ ไอ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ
บอกบอยสอนตัดต่อทุกวัน ไม่ว่าจะคลิปไหนก็ทำได้ง่ายได้ แค่ดูและทำตามก้าวไปพร้อมกัน สร้างสรรค์ผลงานตามที่ใจต้องการ